หลวงปู่ทวดเทพเทวดาเทพทั้งร้อยแปดนะคะมาปล่อยปลากันนะคะวันนี้แม่จะปล่อยปลานะคะทุกคนร่ำรวยนะคะวันนี้นะคะปลานะคะที่แม่ปล่อยนะคะเป็นปลาไหลกับปลาหมอนะคะทุกคนอธิษฐานจิตนะคะขอให้หมดเคราะห์หมดโศกค่ะโอมจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสาธุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสาธุรวยสาธุรวยนะคะใครนะคะที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วแบบสุขภาพไม่ค่อยดีก็ให้ปล่อยปลานะคะปลาหมอก็คือเรื่องสุขภาพนะคะและก็ปล่อยปลาไหลเรื่องการเงินไหลมาเทมาให้ทุกคนสาธุกันนะคะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเนอะให้ทุกคนสาธุกันเยอะๆนะคะโมทนาสาธุกับแม่จิตนะคะวันนี้นะคะแม่ก็ได้บรรยากาศดูบรรยากาศแล้วนะคะสวยมากบรรยากาศแบบเจ๋งจึ้งมากแม่นี่นะคะมีแม่น้ำลำธารนะคะที่สวยมากๆเลยนะคะนี่ดูดูดู นี่นะคะและเลขนะคะที่แม่ปล่อยปลานะคะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่สิบสามนะคะแล้วก็ปลานะคะมีปลาไหลนะคะเก้าตัวปลาหมอเก้าตัวนะแม่ว่านะเลขจะออก แปดเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่งปังปุริเย่นะคะอย่าลืมเอาไปตามกันนะคะแปดเก้าหนึ่งและแปดหนึ่งของทุกคน